ฉันแค่ต้องการเวลา ฉันเพิ่งทำให้เพื่อนฉันเสียใจไปหยกๆอะเธอจะเอาอะไรจากฉันอีกเนี่ย
พี่บัว พี่อาจจะคิดว่าที่หนูขอพี่คบอะเพราะว่าหนูอยากแกล้งพี่นะ แต่จริงๆมันไม่ใช่ แล้วตอนที่หนูมีอะไรกับพี่อะ หนูไม่ได้พลาด หนูตั้งใจ หนูรู้ว่ามันไม่ควร แต่ว่า หนูห้ามใจตัวเองไม่ได้จริงๆ หนูขอโทษ
ฉันถามเธอจริงๆ เธอคิดว่า ถ้าเธอกับฉันคบกันเนี่ย เราจะไปกันได้นานเหรอ เธอเลิกไก่ฝนแล้วก็จริงแต่มันก็ยังรักเธออยู่ ฉันเชื่อมันรับไม่ได้แน่
เรื่องของในอนาคตนะหนูยังไม่อยากคิด ตอนนี้หนูแค่อยากอยู่กับพี่ พี่อยู่กับหนูได้ไหมอะ